โลจิสติกพาทัวร์วันนี้ครับมาเจอกับน้องๆทั้งสองท่านนะครับก่อนอื่นเลยให้น้องๆแนะนำตัวก่อนว่าน้องชื่ออะไรกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อยาดาสิงห์จันทร์ค่ะ
ชื่อสุจิตาพรหญิงค่ะ
ชื่อเล่นนะครับ
หญิงค่ะ
อันนี้น้องยาดาเรียนสาขาไหนครับ
สาขาบัญชีค่ะ
บัญชี
บัญชีเหมือนกันนะครับ
แล้วทำไมน้องทั้งสองคนนะครับถึงอยากมาเรียนที่ราชพฤกษ์ของเรา
อ๋อพอดีมีพี่มาเรียนไว้อยู่แล้วอยู่ปี2ค่ะ แล้วก็เชิญชวนมาก็เลยมาเรียนด้วยกัน
มีรุ่นพี่มาเรียนแล้วก็ชวนน้องๆมาเรียนอีก
พอดีว่าทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยค่ะสาขาบัญชีก็คือจะเอาไปต่อยอดในการทำงานด้วย
น้องชื่ออะไรครับชื่อแก๊ปครับน้องแก๊ปนะครับเรียนสาขาไหนอยู่ครับ
เรียนโลจิสติก
ครับน้องแก๊ปครับน้องแก๊ปคิดยังไงถึงมาเรียนที่ราชพฤกษ์แล้วก็เป็นสาขาโลจิสติกของเรา
หนึ่งเลยมันเทียบโอนได้เยอะแล้วก็ใกล้บ้าน
ใกล้บ้านด้วยเดินทางสะดวกน้องแก๊ปมีเพื่อนที่เรียนอยู่ตรงนี้อยู่หรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีเลยเดี๋ยวไว้เรามารู้จักกันกับเพื่อนๆด้านในอีกเยอะแยะชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟรม
เราบัญชีใช่ไหมอ๋อโอเคบัญชีเหมือนกันชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไร
ชื่อพลอยค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาเรียนที่เนี่ยครับ
เพราะว่าเป็นเครือกับโรงเรียนเก่าค่ะ
โอ้
เราเคยเรียนที่ไหนมา
เรียนตั้งตรงจิต
ทั้งสองคนเลยไหมครับ
ได้ครับน้องๆชื่ออะไรกันบ้างเริ่มจากคนนี้
มิ้นค่ะ
เราพูด
ชื่อจุ๋มค่ะ
น้องๆสามคนนี้มาลงเรียนสาขาไหนกัน
เพื่อธุรกิจ
เพื่อธุรกิจโอเค
เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อธุรกิจ
ครับ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันน้องๆทำไมถึงเลือกที่จะมาเรียนที่ราชพฤกษ์ของเราอะครับ
มีหลายปัจจัย
มีหลายปัจจัยเลยอันนี้ทำงานอยู่หรือเปล่าครับ
ทำงานอยู่
ทำงานด้วยเรียนด้วยเก่งมากๆเลย
เราเรียนรอบปกติหรือรอบเสาร์อาทิตย์
รอบวัน
วันอาทิตย์วันเดียว
อ๋อเรียนวันอาทิตย์วันเดียว
เหมือนกันหมดเลยได้ครับ
เราชื่ออะไรครับ
ชื่อเน็ตครับ
ชื่อเน็ตเรียนสาขาไหนแล้วก็เรียนคณะไหนครับ
โลจิสติกครับ
เป็นภาคไหนครับ
ภาคปกติ
เป็นภาคปกติอะมีพี่ๆน้องๆหรือว่าคนรู้จักครับมาเรียนที่ราชพฤกษ์ของเราบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่มี
แฟนหรือเปล่าแฟนเรียน
ไหมพี่ ไม่มี
เราชื่ออะไรครับ
ชื่อเทน
อยู่คณะไหนสาขาไหนครับ
สาขาโลจิสติกครับ
ทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้ครับ
มันดูไปต่อยอดได้ไกลกว่า
ครับยังไงก็พี่ๆทั้งสองคนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองคนนะครับให้เรียนจบไปแล้วมีงานทำดีๆยังไงก็เป็นกำลังใจให้ในการเรียนโลจิสติกของเรานะครับผมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสองท่านนะครับ
ครับ ครับ
ให้เรียนจบมีงานทำดีๆเอาไว้เดี๋ยวเราขึ้นไปเจอกันที่ห้องสาขาของโลจิสติกของเราได้ครับยินดีที่รู้จักนะครับ
ครับผมขอให้น้องโชคดีนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากๆ
ครับขอบคุณมากนะครับ